บ้านเช่าไม่เอาแล้ว เปิดหัวมาอย่างนี้ผมว่าเดี๋ยวคอมเมนต์เนี่ยจะต้องมีการถกเถียงกันแน่เลยครับว่าบ้านเช่าเนี่ยมันดีหรือว่าไม่ดีอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยคนที่ติดตาม Start Your Way เนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันมีหนังสือไม่กี่เล่มนะครับที่ผมแนะนำให้ทุกๆท่านได้อ่าน และหนึ่งในหนังสือที่ผมแนะนำให้อ่านเป็นอย่างยิ่งก็คือพ่อรวยสอนลูกนี่แหละครับ ซึ่งพ่อรวยสอนลูกเนี่ยเป็นหนังสือที่เล่าเรื่องของการมี passive income นะครับ หรือว่าการที่คนเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเอาแรงเนี่ยไปทำงานตลอดเวลา ถ้าเราอยากจะมีฐานะที่ดีขึ้น เราต้องเรียนรู้วิธีการให้เงินมันทำงานด้วยนะครับ ซึ่งในหนังสือเนี่ยจะยกกรณีศึกษาส่วนใหญ่ก็คือเป็นอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าเนี่ยแหละครับ ผมเชื่อว่าใครก็ตามนะครับที่ได้อ่านหนังสือซีรีส์พ่อรวยสอนลูกเนี่ย คืออย่างน้อยๆเนี่ย อ่านจบปุ๊บต้องมีความฝัน ต้องมีความหวังแล้วล่ะว่าคอยดูนะ สักวันหนึ่งฉันจะต้องมีบ้านเช่าเป็นของตัวเองให้ได้นะครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่ฝันอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ทำนะครับจนมีบ้านเช่าเนี่ยสองหลังนะครับ ใช้เงินลงทุนนะครับ เป็นเงินของตัวเองนะ ไม่ได้กู้ธนาคาร ไปประมาณสองล้านสองล้านสาม สองล้านสี่ประมาณนี้นะครับ ได้ผลตอบแทนนะครับต่อเดือนนะครับ เป็นค่าเช่าเนี่ยมาในรูปแบบของเงินปันผลในเฉลี่ยเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็คือเอาเงินสองล้านไปซื้อบ้านเช่า แล้วพอมีคนมาเช่าก็ได้ค่าเช่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเนี่ยแหละ การที่มี passive income หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน โดยที่ตัวเราเองไม่ต้องทำงานตลอดเวลาเนี่ย มันฟินฟินมากๆเลยนะครับ ผมเนี่ยพอมี passive income ปุ๊บผมเห็นภาพไง ตอนสมัยผมทำงานประจำใหม่ๆเนี่ย ผมเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ตอนนั้นเนี่ยโอ้โห หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนี่ทำงานหนักแทบเป็นแทบตายนะ ต้องตื่น หกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้า นั่งรถอีก สองชั่วโมงนะครับ ไปที่ทำงานปุ๊บต้องตอกบัตรให้ทัน เก้าโมงเช้า เลทสุดคือ เก้าโมงครึ่ง แล้วก็ต้องนั่งทำงานจนถึงเที่ยงออกไปกินข้าวกลับมาทำงานบ่ายโมงจนถึง หกโมงเย็นเนี่ย ทำอย่างเงี้ยห้าวันต่อสัปดาห์เพื่อที่จะแลกกับเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ แต่ในตอนนี้ผมไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นแล้ว ผมแค่นั่งนอนอยู่เฉยๆ รอสิ้นเดือน เดี๋ยวลูกบ้านที่มาเช่าบ้านเนี่ยก็จะโอนเงินมาให้ ก็จะได้เงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อ เออ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าถึงแม้ว่ารายได้เนี่ยมันจะไม่ได้ห่างกันมากนะครับ ทำงานประจำได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ค่าเช่าบ้านได้ หนึ่งหมื่นสองพัน แต่ว่าความสะดวกสบายในการหาเงินมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ อันนู้นโอ้โหต้องนั่งรถต้องเหนื่อยลำบากตากตามตอกบัตรนั่งเป็นชั่วโมงเป็นวันๆกว่าจะได้ หมื่นสองพัน อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ รอแค่ให้ถึงวันที่ผู้เช่าบ้านเนี่ย โอนเงินมาให้ก็แหมได้เงินและฟินดีจะตาย และคำถามคือทำไมผมถึงโจหัวว่าบ้านเช่าไม่เอาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับ เวลาที่เราอ่านหนังสือเนี่ย เราเห็นว่าเฮ้ยคุณโรเบิร์ตคิโยสกิเนี่ยเขาดูแบบฟินนะ เขามีค่าเช่านะ แล้วเวลาเขาแบบบ้านพังอย่างนี้เขาแค่เออจ้างคนไป renovate จ้างคนไปซ่อมแซม แล้วก็ติดประกาศหาลูกบ้านใหม่ แล้วพอมีลูกบ้านมาเช่าเขาก็ย้อนกลับไปทำทำเดิมๆครับ ก็คือมีความสุขกับการเก็บดอกปันผลเก็บค่าเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมมาเข้าใจได้ประเด็นหนึ่งครับ ก็คือบ้านเช่าเนี่ย มันเป็นธุรกิจและผู้เช่าก็คือลูกค้า แล้วไลฟ์สไตล์ของผมเนี่ยผมเกลียด ผมใช้คำว่าผมผมเกลียดนะ ไม่ใช่บอกว่าผมไม่ชอบนะ ผมเกลียดการทำอะไรเป็นเวลา ผมชอบนอนดึกๆ ชอบทำงานกลางคืน ชอบตื่นสายๆ ชอบแบบไม่ให้ใครมายุ่มย่าม ผมเป็นคนที่อยู่ติดบ้านมาก ผมไม่อยากรับโทรศัพท์ใครเลยในแต่ละวันนะครับ เวลาโทรศัพท์มานี่ผมจะปิดเสียงเสมอเลย ผมไม่อยากให้อะไรมากวนความสงบสุขในชีวิตผมเลย แต่ทันทีที่มีบ้านเช่าไอ้ความสงบสุขจากการที่ผมเนี่ยอยู่สันโดษกับภรรยาสองคนในบ้านส่วนตัวเนี่ยมันหายไปเลยโดยสิ้นเชิงครับ เริ่มจากกรณีนี้ก่อนเลยก็ได้ก็คือ ตอนที่บ้านของผมเนี่ยมันจะเป็นบ้านเปล่า แล้วเราจำเป็นที่ต้องหาผู้เช่าบ้านเนี่ยนะครับ เราก็ต้องไปติดป้ายใช่ไหมเราก็ต้องไปทำการตลาดใช่ไหมว่าเออเนี่ยเรามีบ้านให้เช่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะใครสนใจติดต่อมาได้ที่แค่รับโทรศัพท์แล้วคุยกันเรื่องเช่าบ้านราคาเท่าไหร่ต่อรองแค่นี้ผมก็รู้สึกแบบ ทำไมมันน่าหงุดหงิดอะไรขนาดนี้ แล้วเวลาที่เราพาคนที่เขาจะเช่าบ้านไปดูบ้านอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่ามันเสียเวลาแทนที่เราจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น นี่เรากลับจะต้องมานั่งแบบเอาเวลาทั้งวันเนี่ยไปนั่ง entertain ลูกค้าที่จะมาเช่าบ้าน เพื่อแลกกับเงินเดือนหนึ่งประมาณหลักพันบาท ในขณะที่งานอื่นที่เราทำอยู่เนี่ยเดือนหนึ่งมันมีมูลค่าแบบหลักหมื่นหลักแสนอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องที่จุกจิกกวนใจกวนเวลามาก และการที่จะให้ลูกค้าเช่าบ้านเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องมีการพูดคุยเจรจาใช่ไหมครับการพูดคุยเจรจาสำหรับผมเนี่ยผมก็รู้สึกเป็นอะไรที่มันน่าหงุดหงิดอะ มันน่ารำคาญ มันไม่เหมือนกับเวลาที่คุณไปซื้อของใน Shopee ใน Lazada ใช่ไหมคุณแค่อยากได้อะไรคุณกดสั่งออเดอร์ปึ้งจบเลย แต่เวลาที่เป็นบ้านเช่าอะครับมันต้องมีการแบบไปนั่งดูว่าเฮ้ยตรงนี้มันเสียนะลูกบ้านบอกเฮ้ยตรงนี้คุณต้องเปลี่ยนให้ฉันนะตรงนี้คุณต้องซ่อมให้ฉันนะฉันถึงจะเข้าไปอยู่ได้ต้องมีการเซ็นสัญญาต้องมีการทำเอกสารต้องมีการตรวจสอบซักประวัติต้องมีการประเมินว่าลูกบ้านที่มาเช่าบ้านเราเนี่ยเขาจะมีกำลังทรัพย์มากพอที่จะเช่าบ้านเราได้โดยที่ไม่มีปัญหาไหมแถมยังต้องมาลุ้นอีกนะครับว่าบ้านที่เราให้เช่าเนี่ยเวลาที่เรารีโนเวทเสร็จใหม่ๆเนี่ย เขาจะทำพังไหม เขาจะดูแลรักษาบ้านเราดีไหม สภาพบ้านของเรายังจะใหม่อยู่ตลอดเวลาอยู่ไหมอีก คือมันมีแต่เรื่องรุงรังน่ารำคาญนะครับ และจนสุดท้ายผมก็เริ่มรู้สึกไม่ไหวตอนที่ว่าให้เช่ามา สามสี่ ปี แล้วปรากฏว่าสภาพบ้านของผมเนี่ยคือมันมันอยู่ในจุดที่ทรุดโทรมมากชนิดที่ว่าคนเช่าบ้านแบบคนที่เขามาดูบ้านใหม่แล้วเขาทำเรื่องอยากจะเช่าเนี่ยเขาก็เห็นสภาพบ้านแล้วเขาแบบเขาอีเขาไม่ไหวเขารู้สึกมันไม่น่าอยู่แล้วครับ ปรากฏว่าการรีโนเวทหนึ่งครั้งเนี่ยมันกินค่าเช่าที่ผมสะสมมา สามถึงสี่ ปีเกลี้ยงเลยครับ อ่ะอย่างเช่นบ้านหลังนึงให้เช่าเดือน สี่พัน บาท หนึ่งปีผมจะได้ค่าเช่าประมาณ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับปรากฏว่าลูกค้าเช่าไปสามปีกว่าก็ได้ค่าเช่ามาแสนกว่าบาทนะครับแต่ว่าค่ารีโนเวทปาเข้าไป สองแสน กว่าแล้วผมก็มานั่งคิดในใจว่าโอ้โหถ้าเกิดสมมติทุกๆสิบปีเราต้องมารีโนเวทอย่างเงี้ยเออแล้วเมื่อไหร่เรา แล้วเมื่อไหร่เราแบบจะจะรวยหรือว่าจะมีรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำจากการให้เช่าบ้านสักทีหนึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดฟังมาถึงตรงนี้คนที่เขาทำบ้านเช่าเก่งๆเขาก็ต้องแหมเกิดอาการอยากจะด่าวิทย์และอันนี้ต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆนะครับคือผมเองเนี่ยเป็นคนที่พยายามจะทำบ้านเช่าแล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันฝืนมันไม่ไหวแล้วมันทำให้ชีวิตผมเนี่ยไม่มีความสุขเลยคือผมอาจจะเป็นคนนึงที่ทำไม่เป็นทำไม่เก่งทำแล้วไม่ได้เรื่องก็ได้นะครับแต่คนที่เขาทำแล้วเนี่ยเขาทำเป็นเขาทำเก่งเขาบริหารคนแบบสุดยอดเนี่ยเขาก็สามารถปั้นพอร์ตอสังหาขึ้นแบบหลักสิบล้านหลักร้อยล้านได้อย่างเงี้ยนะครับแต่ผมเนี่ยคือผมลองแล้วผมทำไม่ไหวจริงๆครับกลายเป็นว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยผมติดประกาศขายนะครับก็คือตัดสินใจแล้วว่าเราไม่เอาบ้านให้เช่าแล้วดีกว่าเช่าได้เงินแต่สุขภาพจิตเสียหายหนักมากพอติดประกาศขายเสร็จปุ๊บแล้วตอนล่าสุดเนี่ยนะครับคือผมก็ไหว้วานคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยตอนนี้ก็เกษียณแล้วนะครับแล้วก็พ่อแม่ผมเนี่ยเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการเข้าหาคนมากๆคือคุยกับคนเก่งเจรจาต่อรองเก่งคุยแบบไม้อ่อนก็เก่งคุยแบบไม้แข็งก็เก่งนะครับผมก็เลยรบกวนพ่อแม่นะครับให้ช่วยไปเป็นเซลล์ขายบ้านให้หน่อยนะครับแล้วปรากฏว่าทันทีที่ผู้มาดูบ้านเนี่ยเขาวางเงินนะครับเขาตัดสินใจจะซื้อแล้วซึ่งแน่นอนครับว่าผมเองเนี่ยก็ได้กำไรนะครับไม่ได้ขาดทุนนะครับได้กำไรแล้วก็ได้กำไรหลักหลักหลายแสนนะครับถามว่ารู้สึกยังไงรู้สึกเสียดายไหมคำตอบก็คือตอนนี้ผมมีบ้านเช่าสองหลังหนึ่งหลังลูกค้าเนี่ยวางเงินไปแล้วจะซื้อและวางเงินจะซื้อและส่วนอีกหลังนึงยังมีผู้เช่าอยู่การที่ผมสูญเสียบ้านเช่าหนึ่งหลังไปทำให้ผมเนี่ยขาด passive income เดือนหนึ่งหลักพันบาทนะครับแต่มันกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยมีความสุขในชีวิตแบบเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยอะครับเหมือนแบบเราเจ็บป่วยไข้เรื้อรังออดๆแอดแอดมานานแล้วจู่ๆก็มีคนแบบมาบอกว่าเอ้ยต่อไปนี้คุณไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วยแล้วนะรักษาหายแล้วอย่างนี้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อการที่เราจะเอาเงินไปลงทุนในอะไรก็ตามสมมติว่าวันนี้คุณมีเงินหนึ่งล้านบาทใช่ไหมคุณอยากจะเอาเงินไปลงทุนคุณจะต้องรู้ตัวเองด้วยว่าการลงทุนแบบใดการลงทุนแบบไหนที่มันจะทำให้คุณลงทุนแล้วคุณมีความสุขคุณนอนหลับคุณกินอิ่มคุณสามารถยิ้มแย้มแจ่มใสและสุขภาพจิตดีได้ตลอดเวลา บ้านเช่ากองทุนรวมหุ้นสามพอร์ตเนี้ยผมมีหมดแล้วมูลค่าของสามพอร์ตเนี้ยไม่ได้หนีกันมากนะครับก็คืออยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละครับอยู่หลักใกล้ๆกันเนี่ยแหละครับ บ้านเช่า renovate บ้านเช่าพังเสียหายลูกบ้านบอกว่ามีไอ้นู่นไอ้นี่ต้องซ่อมต้องแซมผมโคตรไม่มีความสุขเลยแต่ในขณะเดียวกันพอร์ตหุ้นพอร์ตกองทุนรวมในช่วงที่ตลาดมันแย่มากๆบางทีมันติดลบครึ่งล้านอย่างเงี้ยครับพอร์ตหุ้นบางทีติดลบครึ่งล้านแต่ผมยังรู้สึกว่าเออผมยังยิ้มได้ผมยังมีความสุขได้ผมยังกินอิ่มได้นอนหลับได้อย่างสบายใจมันก็เลยทำให้ผมรู้ว่าถึงแม้ว่าคนเราจะมีเงินแต่การที่เราจะบริหารเงินให้เติบโตงอกเงยได้เนี่ยผลตอบแทนอาจจะไม่ได้เป็นตัวการันตีความสุขเสมอไปแต่เป็นวิธีการที่เราถือทรัพย์สินนั้นๆและท่าทีของเราที่มีต่อทรัพย์สินนั้นๆต่างหากนะครับ คนบางคนอาจจะไม่สบายใจถ้าเอาเงินมาซื้อหุ้นมาซื้อธุรกิจมาซื้อบริษัทแต่เขาสบายใจที่จะซื้ออสังหาเพราะว่าอสังหามันดูเป็นชิ้นเป็นอันมันจับต้องได้อ่ะเขาก็ไปทางนั้นคนบางคนอาจจะแบบโอ้โหมีอสังหาอย่างผมอย่างเงี้ยมีอสังหาแล้วชีวิตโคตรจะไม่มีความสุขเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันผมซื้อหุ้นผมซื้อกองทุนรวมไม่ว่าราคามันจะขึ้นหรือมันจะลงผมรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่หน่วยการลงทุนของผมมันเพิ่มขึ้นก็กลายเป็นว่าอ๋อ จริตในการลงทุนของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนชอบเอาเงินไปลงทุนแล้วก็ชอบไปมีส่วนร่วมในเรื่องของการบริหารอ่าบางคนแบบมีเงินหนึ่งล้านแต่ฉันอยากบริหารด้วยอ่ะฉันไปเปิดร้านอาหารฉันไปเปิดร้านกาแฟฉันไปคุมทีมไปสร้างคนอ่ะเขาก็มีความสุขอย่างนั้นของเขาไปแต่ในขณะที่บางคนฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยฉันชอบที่แบบที่ทุกอย่างฉันสามารถควบคุมได้ผ่านมือถือหมดอ่ะก็เอาไปลงทุนในหุ้นเอาไปลงทุนในกองทุนรวมแล้วก็ ดูแลนะครับผ่านหน้าจอมือถือเพียงอย่างเดียวโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ต้องเอาตัวเองนะครับเข้าไปบริหารกิจการนั้นๆเลยนะครับแค่ดูแลความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ของตัวเองให้ได้เท่านั้นก็พอนะครับดังนั้นถ้าเกิดวันนี้เนี่ยคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะแล้วแล้วนะครับแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำให้เงินของคุณที่คุณมีอยู่เนี่ยมันงอกเงยมันเติบโตเนี่ยสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก็คือคุณจะต้องพยายามรู้ตัวเองให้ได้ก่อนว่าจุดแข็งหรือว่าจุดอ่อนในเรื่องของไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตและวิธีคิดของคุณเป็นอย่างไรคุณชอบเจอคนไหมคุณถนัดในเรื่องของการเจรจาต่อรองไหมคุณมีความสุขกับการทำงานบริหารหรือเปล่านะครับ เลือกการลงทุนที่มันถูกต้องกับจริตของตัวเองถึงแม้ว่าผลตอบแทนมันอาจจะไม่ได้หวือหวาแบบประเภทแบบ roller coaster อะไรอย่างเงี้ยแบบสวนสนุกแบบรถไฟเหาะตีลังกานะครับแต่ถ้าเกิดคุณเลือกการลงทุนที่มันถูกต้องกับใจของคุณที่มันถูกจริตกับตัวของคุณผมรับประกันได้เลยครับว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็แล้วแต่ผลตอบแทนอาจจะไม่ได้สูงมากบางช่วงอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำแต่คุณจะมีความสุขกับมันคุณจะกินข้าวได้อย่างอร่อยแม้ว่าผลตอบแทนมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดแม้ว่าตลาดจะแย่นะครับคุณอาจจะแบบเอ่อนะมีความสุขกับมันได้นะครับดังนั้นบ้านเช่าผมเป็นคนหนึ่งที่ลองลงทุนแล้วนะครับสองหลังแล้วผมรู้สึกว่าไม่โอเคเลยไม่ชอบเลยไม่ชอบมากๆเลยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าได้เงินเยอะกว่าสบายใจกว่านะครับแล้วก็มีความสุขมากกว่าด้วยคุณล่ะครับลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าคุณมีประสบการณ์อย่างไรเกี่ยวกับบ้านเช่าบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบที่ดีหรือว่าไม่ดีนะครับมันจะได้เป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นนะครับว่าเออเนี่ยคนอื่นเขาที่เขาอยากจะลงทุนแล้วเขาอยากจะมี passive income เนี่ยเขาควรจะพิจารณาอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเช่าอสังหาริมทรัพย์ให้เช่านะครับผมรู้ดีครับว่าประสบการณ์ในการลงทุนของผมเนี่ยมันยังน้อยสิ่งที่ผมพูดหรือว่าสิ่งที่ผมสื่อสารออกไปเนี่ยมันอาจจะเป็นเพียงแค่มุมเล็กๆของผู้ชายคนหนึ่งที่พอร์ตการลงทุนก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับแต่ว่าผมก็อยากแชร์แล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังครับเพราะว่าเอ่อเรื่องแบบนี้แบบถ้าเกิดไม่ได้เล่าให้ฟังนี่ผมรู้สึกว่ามันอกแตกตายแน่นอนครับสามปีที่ถืออสังหานี่แบบไม่มีความสุขเลยครับได้ระบายออกมาบ้างตอนนี้ happy แล้วครับ